คือผมไม่รู้หรอกคุณเป็นใครแต่ผมไปชนกับผู้มีอิทธิพลมาทั่วประเทศแล้วเอาลูกนักการเมืองติดคุกไป หลายคนแล้วนะครับนะผมไม่เคยกลัวเลยนะมาพูดจะมาบอกว่าเดี๋ยวผมขออ่านได้ไหมผมขออ่านคำหนึ่งที่มันเจ็บหัวใจผมมากเลยอ่ะ กันจอมพลัง นะ กันจอมพลังจะเอาความน่าสงสารของครอบครัวนี้มาหาผลประโยชน์จากการรับบริจาค
เวลาออกหมายเรียกที่จะไม่ผิดตัวนะ
ผมไม่เคยได้ตังอะไรสักบาทจากการทำเคสนี้เลยนะ ผมมีแต่เสียเงิน ผมไม่ได้เปิดบริจาคให้กับเขาด้วย ผมถามว่าวันนี้การที่คุณออกมาพูดแบบนี้ คุณต้องการอะไร คุณบอกว่าเนี่ยมีคนเล่าให้คุณฟังว่าแบงค์มีเงินในบัญชีอยู่800,000เมื่อกี้ผมให้ไปดูสภาพบ้านเขาเลยหรือใครเสร็จตรงนี้อยากไปดูสภาพบ้านเดี๋ยวผมพาไป อนาถมาก เขานอนกันอย่างแออัด นะบ้านเนี่ยนอนนี่แบบไม่ใช่ภาพคนรวยอะนะครับ ซึ่ง วันนี้ คุณได้ช่วยอะไรเขาไหม แล้วการที่คุณออกมาพูดแบบนี้คุณลองคิดดิว่ามันคือการซ้ำเติมเขาหรือเปล่าคุณบอกเขามีเงินอยู่800,000ไหนอะเลขบัญชีไหนอะบัญชีที่คุณพูดมาหลายวันแล้วหลักฐานอยู่ไหนคุณเอามาสิยายเขาจะได้เอาเงินคุณบอกว่าเป็นหนี้ขายพวงมาลัยด้วยใช่ไหม คุณเอามาสิยายจะได้ไปจ่ายเงินขายพวงมาลัยไงจะได้เก็บไว้รักษาตัวเอง แล้วคุณน่ะลองทบทวนนะคุณอายุเท่าไหร่ ยายอายุ80ด่ายายตอแหล ผมเอาเรื่องคุณเต็มที่นะแต่คุณจำใส่หัวกะโหลกคุณไว้นะ ยายอายุ80ที่ถูกคุณด่าว่าตอแหลเขาไม่เอาเรื่องคุณ เพราะเขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เขารู้จักให้อภัย นะแต่คุณน่ะเป็นใครอยู่ดีๆคุณออกมาพูดแบบเนี้ยผมถามว่าคุณสิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยคุณซ้ำเติมคนตายหรือเปล่า แล้วผมอ่ะออกมาช่วยคนด้วยใจจริงๆเลยไม่มีอะไรแอบแฝงเลยอ่ะผมมีอะไรล่ะผมไม่เปิดรับบริจาคตอนไหน คุณพูดแบบเนี้ยผมเสียนะเว้ย นะแล้วที่คุณบอกว่าต้องทำไมไม่ช่วยอย่างนี้ต้องไปช่วยช้างโครงสร้างอะไรแบบ ทำไมคุณไม่ทำล่ะ การช่วยคนด้วยน้ำลายอ่ะ ใครใช้น้ำลายช่วยคนก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ได้ไม่กี่วิผมก็ขึ้นมาใหม่แล้วคุณออกแรงอะไรคุณเหนื่อยอะไรอ่ะ แต่สิ่งที่คุณพูดคุณลองทบทวนนี้มันบั่นทอนจิตใจคนทำงานไหมบั่นทอนจิตใจครอบครัวที่เขาเพิ่งสูญเสียคนคนหนึ่งไปไหม แบงค์อ่ะผมพูดจริงๆนะพูดตรงนี้เลยให้แบงค์จะโม้อะไรจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราลองวงเล็บไว้ดิ เขาคือเด็กพิเศษเว้ยเขามี ความพิการทางสติปัญญาเว้ย เขาอาจจะพูดอะไรออกมาโดยที่เขาไม่ได้ยั้งคิดเขาอาจจะเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาพูดไปเรื่อยก็ได้ แต่คุณเอาคำพูดของเขาอะออกมาพูดในเวลาที่เขาจากโลกไปแล้วแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ออกมาตอบโต้ลุกจากโลงขึ้นมาตอบโต้คุณไม่ได้อะคุณแฟร์หรือเปล่า การที่คุณทำแบบนี้เพราะฉะนั้นผมจะสอนบทเรียนให้คุณผมให้ทนายแจ้งความ